สวัสดีครับพบกับ Money JNK นะครับผมวันนี้เป็นเรื่องงามยามดีครับ Money จะพามาดูกองภูเขาเงาพยัคฆ์ครับในวันที่เราจะปิดกล้องกันครับผมอยู่ที่คิวที่ 46 นั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันว่าทำอะไรบ้าง ไปกันเลย เนี่ยจะคิดถึงผมไหมครับ
ฮะ
จะคิดถึงผมไหม
ไม่ทีแรกจะคิดถึงเขาถามแล้วก็เลยมั้ง
อ่า
เฉย
ฮะ
ไม่รู้จะแกล้งใครละทีนี้
เสียใจจังเล
เราไปร้องเพลงวันไหนอะไอ้76
ย โอ้ยยังไงจะร้องยังไม่มีอะไรเลย
เพราะว่าตอนนี้คือฟังเพลงลูกทุ่งทีไรจะนึกถึงแกทุกที
ดีมากดีมาก ครับ
ปะ ฮะ อะไร เอาวางไว้ ไปเดี๋ยวก็โดนกระทืบแล้วไม่ต้องหล่อมาก
มันขมอ่ะ
ฮะก็มันเข้าปากว่าขมอยู่สเปรย์อ่ะ กดสีแดง ทำเพิ่มความร้อนอ่ะ
พี่แนนมานั่งรอผม ใส่รองเท้าเลยครับ นี่ให้ใส่ถุงเท้ายาวอ๋อ
กินข้าวก็ช้า คุณพ่อครับมันนี่ช้าค่ะ
เอา
มันนี่ช้าค่ะ
เอา เอา
หน้ามัน
ไม่มันเขาเรียกว่าสาวเกาหลี
หน้าฉ่ำ
หน้าฉ่ำแต่เทียบกับวันนี้อ่ะ ขอบคุณนะครับผม food support มันนี่กิจจำนงครับวันนี้ได้ไอติมมานะครับผม โอ้โห โว้
นี่ครับผมมันนี่ครับมันนี่ วันนี้เอาอะไรมา บ้านคุณเป็นอะไร
บ้านผมเหรอ
อ่า
เป็นตุ๊กตาหมีครับ
อะไรแล้ว
ล้อเล่น เดี๋ยวเรามาดูอาหารเย็นกันนะครับว่าวันนี้เป็นอะไร แม่ อาหารมื้อสุดท้ายแล้วใช่ไหมอุ้ยมีไก่ทอดอุ้ยเพิ่งเห็นอันนี้ของโปรดผม
พูดยังไงให้อาหารมื้อสุด
ไม่มื้อสุดท้ายของกองไงของคิวนี้
ไม่น่าครบเลยนะ เออพูดให้หมดสิ
เราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะจะคิดถึงมันนี่หรือเปล่า
อืมแล้วมันนี่คิดถึงพวกเราปะล่ะ
คิดถึงอยู่แล้วถ้าทำไปเขาให้กินทุกวัน
แต่
เอาดู มีการยิงระเบิดอยู่ตลอดเวลาเอ้ยยิงปืนอยู่ตลอดเวลาครับกองนี้ทุกคนต้องจิตใจแบบเข้มแข็งหน่อยพามาดูอาหาร นี่ปลาอันนี้ปลาอะไรครับ
ปลาแดดเดียวจะเป็นปลานิลกับปลาดุก
ปลาแดดเดียว ปลานิลกับปลาดุก
จ้ะ แล้วก็นี่ผัดเครื่องในไก่
อันนี้ ผัดเครื่องในไก่น่ากินมาก
ผัดเครื่องในไก่นี่แกงหน่อไม้ปลาช่อนนา
มีแครอทด้วย หน่อไม้ปลาช่อนนา
แล้วก็ไก่ทอดเทริยากิ
โอ้
แล้วก็แกงส้มร้อนๆจ้ะ
อุ้ยแกงส้มแกงส้มอันนี้น่ากินมาก
แกงส้มผักรวม
คือแม่ทำอันนี้ครับทำแกงอร่อยมากผมบอกเลย ไปเดี๋ยวเราไป กินกัน ผมจะพามาดู location ในการถ่ายครับส่วนมากละครเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นโกดังโรงสีที่บรรยากาศแผ่นกล้องไปเลยสวยไหม โอ้โหบรรยากาศดีแต่ดีที่ไม่ตายเพราะร้อนมาก <laughs> เอา ดูดิมีความขลังนะ เราไปต่อกันต่อ เหมือนเขาถ่ายกันอยู่ด้วย ผมไม่อยากบอกไป น่าจะซอกมือเขาถ่ายกัน โอเคก็เป็นบรรยากาศแบบคร่าวๆทุกคน น่ากลัวปะ วังเวงอะแล้วยิ่งดึกๆนะทุกคนแล้วมันความมันเป็นโรงสีเก่าอ่ะ มันก็จะมีความกุ๊กกูก็เลยอึ้งอยู่หน่อยนิดนึง นี่ตรงนั้นก็จะเป็น OB นะครับผมสำหรับสวิตช์กล้องแล้วก็มีผู้กำกับนั่งอยู่ ไปเข้าซีนกันครับมาดู ไฟ เดี๋ยวเราจะเริ่มบล็อกกันแล้วนะครับไปบล็อกให้ยืนตรงไหนอะไรอย่างนี้
ยูทูบเบอร์ฝึกหัดแล้วไม่บล็อกกันนะ
เอาพี่ภูมิเลยหนึ่งกระบอกพี่บิ๊กสองกระบอก
เชฟมีสูตรไหมเชฟไม่มี
เชฟไม่มีเชฟ
ยังไม่ได้ยิง เฮ้ยเดี๋ยวได้ยิงแล้ว
ยืนมาไหน
ไอ้เขาโพสต์หน่อย ตั้งแต่ต้นเรื่องมาคือ
อ้าวต้องใช้ปืนแล้วเอาไปทุกคน
ถ้าอย่างนั้น
ให้ปืนมานี่ไป แสดงว่าให้ปืนมานี่ไป ต้องใช้ปืนแล้วนะต้องใช้ปืน
โอ้โหบรรยากาศ ครับทุกคนคือตอนนี้ งานเลี้ยงมันก็ต้องมีวันล่ำลาเนาะ เราก็อยู่กับพี่ๆทีมช่างไฟช่างกล้องทีม costume ทีมแต่งหน้าแล้วก็นักแสดงด้วยกันผู้กำกับอะไรเงี้ยทุกคนเลยนะครับผมทีมอาหารก็เป็นเวลาทั้งหมด 46 วันเพราะว่ามี 46 คิวนะครับผมเราปิดกันที่ 46 คิวก็ได้มิตรภาพแล้วก็ความผูกพันมาก็หลังจากนี้ที่ปิดกล้องไปก็คงจะเหงาหัวใจนิดนึง แบบว่าจันทร์อังคารพุธก็จะว่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับติดตามละครเรื่อง2ไม่ใช่ ละครเรื่องภูเขาเงาพยัคฆ์ด้วยนะครับผมบอกเลยว่ามันนี่ตั้งใจมากนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยมันได้เล่นแบบว่ามีความเป็นตัวเองสูงแบบว่ามีความสนุกสนาน entertain เฮฮาเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เป็นอีกมิติหนึ่งเลยถ้าเห็นมันนี่หรือเห็นตัวอาชินเนี่ยก็จะยิ้มได้นะครับผมยังไงก็ฝากผลงานนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Money JNK นะครับคลิปหน้าผมจะพาไปทำอะไรหรือไปเปิดกองที่ไหนหรือไปพาไป fitting หรือจะมีละครหรือเปล่าหรือไปทำงานอะไรนะครับผมยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มา นี่มาเร็ว ได้ครับได้ครับ
ปิดกล้องแล้วนะครับทุกคนเดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้ว นี่ทำได้
ว เอ๊ะ